ต้องมารบกวนเพิ่นนะครับ แต่ว่านี่ให้ทุกคนเบิ่ง นี่ครับ ทุกคนดู นี่ครับ นี่ครับบ่อนี่ เลี้ยงเพิ่นไว้ก่อนครับช่วงนี้เพราะว่า เป็นช่วงที่เพิ่นบ่ทันได้สิบ้านฝนมาใหม่ๆนะครับ ออกแม่แพร่ลูกเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เลี้ยงไว้ครับแต่ว่ามันปู พันธุ์บ้านเราเลยครับครับแต่ว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เบิ่งพี่น้องว่าสายพันธุ์อิหยัง นี่ครับ สายพันธุ์อะไรเอ่ยตัวใหญ่ๆ มาก มันก็อยู่นำนี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำเพิ่นจักหน่อยเนาะ ถ้าเป็นไปได้อาจจะ ขยายพันธุ์ออกไปนะครับ พันธุ์ กำแพงเพชรหรือว่าพันธุ์พระเทพอิหยังเนี่ยบ่แน่ใจพี่น้อง นี่ผู้ใดเชี่ยวชาญเบิ่งบอกให้เด้อ สีม่วงนะครับมันจะมีสีม่วงกับสี เขียวๆแบบอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับตัวใหญ่มาก ใหญ่มากเลย เอาไปเลยไม้กวาดหรือไม้กวาด
บ่มีหมู่เอากับปู
พ่อก็ปูครับนี่ครับ นี่ครับ ที่มันอยู่น้ำแบบนี้ครับปกติบ่อแบบนี้ก็สิเป็น เอาไว้แค่บ่กี่โตแล้วครับโตสองโตแต่ว่าอันนี้รวมๆกันไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อย ใกล้ช่วงนั้นเราจั่งมาขยับขยายไป นี่นะครับอยู่ในหั้นล่ะเดี๋ยวล้างบ่อกันจักหน่อยมื้อนี้ ทุกคนดูกันหน่อยสายพันธุ์อะไร นี่ตรงสิมัน ช่วงเดือนห้าเดือนเดือนหกเดือนฝนมานะครับ นี่แหละ ความหวังใหม่แม่ใหม่พ่อใหม่เนี่ยครับ ได้เบิ่งเพิ่นปานใดช่วงนี้บ่ มีผักมีหยังก็โยนลงไปก่อนครับนี่ครับ สายพันธุ์ เอิ้นสายพันธุ์ พระเทพบ่ครับหรือจั่งใดเออเออเอออุ๊ย อุ๊ย ระวังนะครับกล้ามใหญ่มากเลย แต่เพิ่นได้ นี่ครับ ปูหิน พันธุ์กำแพงเพชรบ่ครับ หรือพันธุ์พระเทพล่ะครับเพิ่นมาปล่อยขยายพันธุ์ไว้เนาะ ผมสนใจแท้เด้ผมเนี่ย นี่ครับ ที่จริงเราบ่ต้องมารบกวนเพิ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ให้ทุกคนเบิ่ง นี่ครับ เลี้ยงง่ายครับมีหยังก็ให้เพิ่นล่ะผักมีผักมีหญ้ามีข้าว หรือว่าหัวอาหาร หัวอาหารไอ้ปู เม็ดเล็กจั่งซั้นก็ได้ครับบ่ต้องหลายครับ มาล้างบ่อกันทุกคนครับล้างบ่อเราก็จะปล่อยน้ำ เก่าให้ออกนะครับ ชึบนี่ นี่ครับ นี่ ที่จริงเอาไว้จั่งซี้บ่ต้องรบกวนเพิ่นมากนะครับเอาอันนั้นคลุมไว้เวลา ฉีดน้ำจั่งซี้มันสิดังคล้ายๆฝนตกนะครับ มักแบบนั้นเนาะ ต้องรบกวนเพิ่นบ่อยนะครับเพิ่นสิอาจสิ หงุดหงิดสุขภาพเพิ่นสิบ่ค่อยดี เครียดนะครับเกิดภาวะเครียดคือคนนั่นล่ะ นะครับ เสียงแบบนี้เพิ่นอาจสิว่าฝนตกว่าซั้นเพิ่นสิ เริ่มออกมา ปูหินภูเขาหรือ มีสองสายพันธุ์ครับสายพันธุ์พระเทพเพิ่นสิเอิ้นจั่งซี้แล้วก็สายพันธุ์อ่า กำแพงเพชรนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาล้างบ่อครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ BL Channel ครับผม ตลอด